สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมช่องของป้านันบอนสีนะคะ สวัสดีเช้าเช้าของวันศุกร์ที่ สิบสาม นะคะ วันนี้ที่ สิบสาม วันศุกร์นะคะ ท่านผู้ชม วันนี้นะคะจะมีมาแบ่งปัน ราคาเริ่มต้น ห้าสิบ บาทขึ้นไปนะคะ ท่านผู้ชม มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะสำหรับตู้นี้เนาะ เดี๋ยวก็ท่านใดสนใจต้นไหน ดูคลิปก็เตรียมสมุดปากกานะคะ เตรียมสมุดปากกาเผื่อมีต้นไหนที่ ท่านยังไม่มีหรือต้องการจะได้จดทันท่วงทีนะคะ จะได้จดชื่อบอนจดราคาให้ป้านันด้วยนะคะ จดราคามาให้ป้านันด้วย ว่าราคาเท่าไหร่ต้นอะไรชื่ออะไรนะคะ ท่านใดสนใจต้นไหนต้นอะไรก็เตรียมสมุดปากกาจดกันเลยนะคะ ท่านผู้ชม ใคร สนใจต้นไหนก็จดได้เลย เบอร์โทรป้านันนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า นะคะ ถ้า add ไลน์ได้ก็ add ไลน์ ถ้า add ไลน์ไม่ได้ก็โทรมาเลย ลูกค้าเก่าเขามีไลน์อยู่แล้วก็ส่งไลน์มาเลยนะคะ แคปรูปได้ก็แคปนะคะ ถ้าแคปไม่ได้ต้องรีบจดชื่อ จดราคา แล้วก็รีบโทรหาเลยนะคะ บางอย่างก็มีไม่เยอะเนาะ ป้านันจะเปิดวันละตู้ละตู้นะคะ ท่านผู้ชมสนใจต้นไหนต้นอะไรเตรียมสมุดปากกาเตรียมจดกันเลยนะ ค่าส่งเหมาเหมาอยู่ที่ห้าสิบบาท โอนหรือปลายทางก็ห้าสิบบาทนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวป้านันให้ โปรโมชั่นเนาะวันนี้เนาะ ถ้าใครซื้อครบสิบต้นป้านันแถมให้หนึ่งต้นนะคะ ซื้อให้ครบสิบต้นแถมให้หนึ่งต้นเลยสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ป้านันเริ่มต้นนี้เลยท่านผู้ชม มีสองต้นเป็นไม้ป้ายนะคะ ท่านผู้ชมป้านันก็ลืมชื่อเอาวันนี้ลืมชื่อต้นแรกกันเลยเนาะท่านผู้ชมชื่อแรกเลย แต่เขาสวยนะคะ ใครชอบต้นนี้นะคะป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ท่านผู้ชม สีดุดุเลยนะคะ ดักดักดุดุด่างด่างกันเลยนะคะอ้าวใครชอบนะคะ เอาป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบอกว่าต้นแรกเลยที่ลืมชื่อนะคะอ่าอันนี้ต้นแรกนะคะอ่าต้นที่สองอ่าต้นที่สองยิ่งสวยจัดเลยท่านผู้ชมจ๋า ยิ่งสวยจัดเลย ใครสะสมไม้อ่าแปลกไม้สวยนะคะ ท่านผู้ชมติดด่างติดอะไรนะคะ มีสามสีเลยนะคะ ท่านผู้ชม อ่าป้านันก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาท บอกว่าต้นที่หนึ่งต้นที่สองนะคะ ท่านผู้ชมจ๋าอ่าแคปได้แคปนะคะ ต้นต่อไปต้นต่อไปนะคะท่านผู้ชมอ่าอันนี้จะเป็น พระบังโพยภัยพระบังโพยภัยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชม พระบังโพยภัยห้าสิบบาทนะคะ อ่าป้านันให้ห้าสิบบาทนะคะถางนี้นะคะ อ่าถางนี้ก็เม็ดสวยลายจุดสวยน้องมีชื่อว่าทับทิมเมืองจันทร์ป้านันก็ให้อยู่ที่อ่าต้นนี้ให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมอ่าใหญ่แข็งแรงทับทิมเมืองจันทร์นะคะเจ็ดสิบบาทนะคะ อย่าลืมจดชื่อบอนจดราคาบอนให้ป้านันด้วยนะคะท่านผู้ชมจ๋า อ่าต่อมาต่อมานี้ชมพูพญา ชมพูพญาป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ ชมพูพญานะคะน้องมีชื่อว่าชมพูพญาโตขึ้นสวยหวานมากเลยท่านผู้ชมเอ๋ยสวยหวานชมพูมาเลย อ่าต้นต่อไปอันนี้นายอินนายอินมีลูกแล้วนะคะท่านผู้ชมมีลูกน้อยออกมาแล้วอ่ากระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะนายอินลูกติดนะคะนายอินลูกติดอ่าให้อยู่เจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมนายอินลูกติดนะคะนายทองอินนายทองอิน อ่าต้นต่อมาอันนี้จะเป็นหนุมานเชิญธงท่านผู้ชมหนุมานเชิญธงป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชม เขายังไม่กัดสีเนาะเพิ่งกำลังเริ่มมีเม็ดสีมาเดี๋ยวให้โตกว่านี้อีกนิดนึงอาจจะกัดสีสวยมากท่านผู้ชมหนุมานเชิญธงห้าสิบบาทนะคะ ตู้นี้มีไม่เยอะนะคะหนุมานเชิญธงใครยังไม่มีก็รีบจับจองกันเลยนะคะท่านผู้ชมจ๋า อ่าต้นต่อไปอันนี้บอนกาบนาคราชบอนกาบนาคราชนะคะท่านผู้ชมโตขึ้นนางก็สวย ไอ ลายเส้นอย่างสวยเลยท่านผู้ชมโตขึ้นนะคะเป็นบอนกาบลูกดกมากโตขึ้นนะคะ โตเต็มวัยเขาจะสวยมากแล้วลูกออกมาดกมากอ่าป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทให้ห้าสิบบาทเลยนะคะ ตรงนี้มีสองกระถางท่านผู้ชม หน้าเขาสวยมากเลยนะโตขึ้นอ่ะ อ่าต้นนี้จะเป็นดาบฟ้าฟื้น ดาบฟ้าฟื้นป้านันให้ห้าสิบบาทนะคะดาบฟ้าฟื้นใครยังไม่มีนะคะจับจองกันได้เลยอันนี้เป็นบอนเก่า บอนโบราณนะคะท่านผู้ชม เป็นบอนใบแหลมๆดาบฟ้าฟื้นนะคะ ต่อมา อาจจะเป็นโอ้ใบไผ่ป้านันยังเล็กไปเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยว ให้โตกว่านี้หน่อยนึงก่อนให้โตกว่านี้ก่อน อ่าตู้นี้นะคะจะเป็น อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอีก อะไรนะ รัตนพล รัตนพลป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ ท่านผู้ชมห้าสิบบาท อันนี้นะคะ บอนตัวนี้จะเป็นบอนใบดก ใบดกลูกดกนะคะ ท่านผู้ชมนี่เกียมเกียมเขียวๆออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวลูกออกมานะคะ นี่เกียมหน่อเขียวๆมาแล้วนะคะ ลูกเขาดกมากท่านผู้ชม จะเป็นบอมบอนเอ่อฟอร์มเตี้ยลูกดกนะคะ ลูกดกแน่นๆกันเลยค่ะป้านันให้ห้าสิบบาท ถ้าใครชอบลูกดกๆฟอร์มเตี้ยๆนะคะ ฟอร์มเตี้ยใบดกนะคะ ท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวป้านันมาแบ่งปันอุสามณีเนาะตู้นี้มีอุสามณีเขายังไม่ทันเริ่มกัดสีนะคะ ท่านผู้ชมยังไม่กัดสี ถ้ากัดสีมาสวยมาก ใบยาวมากเลยท่านผู้ชมแม่นี้นะคะ แม่นี้ใบยาวเลยกัดมาสีชมพูเลยแหละ ถ้าใบเขาน่ะ ยาวเป็นคืบเลยที่แม่พันธุ์เขานะป้านันมาแบ่งปันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะหนึ่งร้อยอุสามณีน้องมีชื่อว่าอุสามณีนะคะ ให้หนึ่งร้อยบาทนะคะ ท่านผู้ชมจ๋า อุสามณีป้านันพอมีจำนวนอยู่นะ นี่ก็ใช่นะคะ อันนี้จะเป็นวาสุกรี วาสุกรียังสีชมพูอ่อนๆมาอยู่เลยท่านผู้ชม ถ้าเขาใหญ่เต็มที่เต็มวัยเขาก็จะสีชมพูสวยๆใบยาวๆเหมือนใบไผ่ใบหอกนะคะ ท่านผู้ชมป้านันให้ห้าสิบบาทนะคะ แบ่งปันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ อ่า อันนี้จะเป็นไม้กาบ อ่า อันนี้อะไรเนี่ย เทพประสิทธิ์ เทพประสิทธิ์ท่านผู้ชม บอนกาบบอนแข้งนะคะ เทพประสิทธิ์อาป้านันแบ่งปันให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทท่านผู้ชม ให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ เทพประสิทธิ์นะคะ แคปได้แคปเลยนะคะ แคปได้แคปเลย ถ้าแคปไม่ได้ก็จดชื่อ จดราคามาด้วยว่าเออเทพประสิทธิ์เจ็ดสิบบาทนะคะ อย่างนี้นะ อ่า ต้นต่อไปนะคะ ต้นต่อไป อ่า อันนี้จะเป็น นายจันหนวดเขี้ยว นายจันหนวดเขี้ยวป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ ท่านผู้ชม นายจันหนวดเขี้ยวกำลังโป่งใบใหม่มาแล้วนะกำลังโป่งใบใหม่มาแล้วนะคะ ห้าสิบบาทนะคะ ให้ห้าสิบบาท ต้นนี้นะคะ ท่านผู้ชม น้องมีชื่อว่า กระหนกนาค กระหนกนาคนะคะ อ่ากระหนกนาคป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ กระหนกนาคนะคะ สวยมากนะคะ ท่านผู้ชม ถ้าโตเต็มวัยใบแข็งใบมันแดงวาวเลย ให้ห้าสิบบาทนะคะ ท่านผู้ชม บอนตัวนี้ก็น่าสะสมนะคะ ท่านผู้ชมสีเขาจะสดมาก แต่กล้องป้านันนี่แหละมันวาวๆยังไงก็ไม่รู้ไม่แจ่มกับเขา อ่าต่อมาต่อมา อันนี้อันนี้ อะไรเอ่ยอันนี้อะไรเอ่ยเพชรบ้านปทุมต้นนี้ชักแผงท่านผู้ชมแต่แผงก็สวยดูท่านผู้ชมใบกลมทรงสวยเลยแผงมาสวยท่านผู้ชมเอาป้านันมาแบ่งปันให้ จากหนึ่งร้อยป้านันให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทท่านผู้ชมเพชรบ้านปทุมเขาก็จะเป็นฟอร์มใบดกนะคะท่านผู้ชมใบดกอยู่เพชรบ้านปทุมนะคะใครยังไม่มีเอาเลยนะคะป้านันไม่เคยขายเจ็ดสิบบาทสักทีนะคะสำหรับต้นนี้ป้านันให้เจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมจ๋า ลูกไม้ต้นนี้ยังไม่ทันกัดสีเท่าไหร่ถ้ากัดสีมาเขาจะเป็นสีชมพูจ๋าๆเลยนะคะท่านผู้ชมป้านันให้อยู่ห้าสิบบาทนะคะ ให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะสำหรับตู้นี้นะ ลูกไม้สวยๆ ต้นต่อไปต้นต่อไปนะ ต้นนี้นะคะต้นนี้จะเป็นสยามเพิร์ล สยามเพิร์ลป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมใครยังไม่มีก็จดชื่อจด ราคามาให้ป้านันนะคะสยามเพิร์ลนี้จะเป็นสูงหน่อยนะคะท่านผู้ชมสูงหน่อย เลี้ยงนอกตู้นี่กัดสีเข้มมากเลยสวยเลยจะออกชมพูเลยนะคะ ให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ โอ้ยดูเจ้าลิงน้อยเจ้าลิงน้อยตู้นี้ก็มีเอาท่านผู้ชมป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ เขาถามป้านันมาเยอะเลยลูกค้าถามป้านันมาเยอะเขาก็ไม่ค่อยจะโตทันเนาะป้านันมี ไม่มากเท่าไหร่อ่ะตู้นี้มาเปิดใหม่เอาเห็นแล้วป้านันมาแบ่งปันให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชม หนึ่งร้อยบาทเลยค่ะ อ่าต่อมาอันนี้จะเป็นเหลืองนะคะสีเหลือง เหลืองกันตนาเหลืองกันตนานะคะป้านันให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมใครชอบสะสมบอนสีเหลืองนะคะยังไม่มีต้นนี้นะคะก็สะสมได้เลยใครชอบสีเหลืองนะคะ อ่าสวยเลยทรงสวยดอกสวยเลยท่านผู้ชมสีชมพูเป็นดาวเลยนะคะเป็นดาวเลยอ่าห้าไอให้ให้เจ็ดสิบบาทนะคะ เหลืองกันตนา อึบอึบอึบ ลงไม่ได้ละ หลานน้อยเจ้าเจ้าเลยอันนี้จะเป็นวาสุกีแยกหน่อ ป้านันนะคะตอนมามาใบเดียวท่านผู้ชมอันนี้ออกมาสองใบละ อันนี้ถ้าเลี้ยงนอกตู้กระดูกสวยมากท่านผู้ชมวาเอ่อวาไอ เดี๋ยว สาววารินป้านันจะพูดชื่อผิดสาววารินเอาป้านันแบ่งปันให้ห้าสิบบาทนะคะ สาววารินให้ห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชม อ่าต้นนี้น้องมีชื่อว่ากำเนิดทรัพย์นะคะกำเนิดทรัพย์อ่ามาแบ่งปันให้ห้าสิบบาทเช่นกัน กำเนิดทรัพย์นะคะท่านผู้ชมอ่าใครยังไม่มีชื่อนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นอ่าสีจะเข้มนะคะท่านผู้ชมโตเต็มวัยสีจะเข้มดอกขาวนะคะ ป้านันแบ่งปันให้ห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชม ถ้าต้นไหนป้านันไม่ได้พูดไม่ได้บอกก็ทักถามมาได้นะคะท่านผู้ชมจ๋าวงกลมแคปภาพได้ก็แคปมาถามเลย อันนี้จะเป็นมณีทองมณีทองป้านันก็ให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมจ๋า มณีทองท่านใดยังไม่มีก็สะสมเลยเด้อราคานี้นะคะ ค่าส่งป้านันเหมาเหมาอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะเหมาเหมาอยู่ที่ห้าสิบบาทกี่ต้นก็ได้นะคะ อ่าต้นตู้นี้อ่ะ จังหวัดกระบี่จังหวัดกระบี่นะคะจังหวัดกระบี่โตขึ้นนางก็สวยมากป้านันแบ่งปันให้ห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมจ๋า แบ่งปันให้ห้าสิบบาท น้องมีชื่อว่าจังหวัดกระบี่ เสียงหลานน้อยเจ้าเจ้าเลยท่านผู้ชม ขึ้นได้ลงไม่ค่อยได้มันแน่นจัด อ่าต้นต่อมาอุ้ยศิลานักปราชญ์ท่านผู้ชมอ่าต้นขนาดนี้ป้านันแบ่งปันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมศิลานักปราชญ์นะคะอ่าป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ ใครยังไม่มีชื่อนี้นะคะท่านผู้ชมเป็นบอนตัวหนึ่งที่น่าสะสมนะคะท่านผู้ชม อ่าผ่ามาจากแม่ป้ายนะคะแม่ป้ายเดี๋ยวป้านันพาไปชมแม่นะถ้า เวลาไม่มากเท่าไหร่ถ้าเวลานั่นนะ อ่าเดี๋ยวป้านันแบ่งปันให้ห้าสิบบาทนะคะศิลานักปราชญ์นะคะ <coughs> อ่าต่อมาต่อมา อ่าอันนี้จะเป็นใบป้อมๆนี้จังหวัดพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลกเอาป้านันแบ่งปันให้ห้าสิบบาทท่านผู้ชมโตขึ้นนางสวยมากนะลายแกดอกแกนะคะแกสวยมากเลยจังหวัดพิษณุโลกนะคะ อ่าใครยังไม่มีนะคะห้าสิบบาทกันเลย โอ้ยอันนี้กลมๆบล็อกๆอะไรเนี่ยด่างๆนะท่านผู้ชม ป้านันเลยไม่รู้ว่าชื่ออะไรเลยท่านผู้ชมใบกลมๆขีดด่างด้วย เอาป้านันแบ่งปันให้อยู่ที่ไม้ด่าง เอาให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทท่านผู้ชม ป้านันไม่รู้ว่าอะไรนะเขาไปลุ้นเอาเนาะป้านันลืมชื่อท่านผู้ชม ไม่รู้เอาอะไรมาผ่าแล้วมันด่างเนี่ย ตอนผ่าเขาเหลือแต่หัวไงเขาไม่เห็นใบป้านันก็เลยไม่รู้อะไรเป็นอะไร เอาป้านันแบ่งปันให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะบอกว่าไม้ด่างที่ว่าใบกลมๆนะคะท่านผู้ชมให้เจ็ดสิบบาทเลย อ่า ต้นนี้นะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่ามีซับนะคะ ท่านผู้ชม มีซับนะคะ ป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ มีซับ อ่า ถ้าโตเต็มวัยนะคะ จะสวยแบบ เขาเรียกอะไร สวย แล้วสวยแต่ดุดัน สวยมาก สวยลึก คมลึกเลย ให้ห้าสิบบาทนะคะ มีซับนะคะ สีเข้มสวยมากท่านผู้ชม อ่า ต้นนี้ ต้นนี้ อ่า เดี๋ยวป้านันดูก่อน อ่ะ ต้นนี้นะคะ น่าจะเป็นสุโขทัยสอง ท่านผู้ชม ต้นนี้จะเป็นสุโขทัยสอง อ่า ป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ กัดสีมาสวยมากเลยนะท่านผู้ชม สุโขทัยสองเนี่ย จะเป็นลายไทยเลยนะคะ ท่านผู้ชม ดอกเขาสวยมากเลย มีชมพู มีเม็ดสีสวยมาก อ่า ต้นนี้นะคะ จะเป็นพระนารายณ์ พระนารายณ์นะคะ ตู้นี้ก็มีแบ่งปันให้ห้าสิบบาทนะคะ พระนารายณ์นะคะ ห้าสิบบาทจ้า ต่อมา ต่อมา อ่ะ ชมพูทวีป ชมพูทวีปนะคะ ท่านใดเพื่อนๆท่านใดยังไม่มีนะคะ สะสมเลย ไม้ด่างๆสวยๆ ป้านันมาแบ่งปันให้ห้าสิบบาท ชมพูทวีปนะคะ ราคาเบาๆเลยนะคะ ท่านผู้ชมไม้ป้ายไม้ด่างป้านันมาแบ่งปันให้ห้าสิบบาท <coughs> อืม ต้นนี้ ต้นนี้นิลเพชร นิลเพชรนะคะ ท่านผู้ชม เอาป้านันมาแบ่งปันให้ห้าสิบบาทนะคะ โตขึ้นเขาจะแดงจนดำเลยนะท่านผู้ชม แดงจนดำเลยนะ ก้านเกินดำหมดเลย ป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ นิลเพชรนะคะ เขาจะก้านยาว ใบดำนะคะ เขาจะชูใบขึ้นนะคะ สวยมากท่านผู้ชม เขาเรียก อ่า ดุดัน แดงจนดำ ห้าสิบบาทนะคะ นิลเพชรนะคะ บอกป้านันนะคะ น้องมีชื่อว่านิลเพชรนะคะ ถ้าใครไม่ทันต้นนี้ก็มีต้นอื่นอีกนะคะ ท่านผู้ชม นี่อันนี้ก็มีนะคะ อ่า ต้นต่อมา อ่า อันนี้จะเป็นรวยล้นฟ้า รวยล้นฟ้านะคะ เอาป้านันให้อยู่ที่ เอาเท่าไหร่ดีล่ะเนี่ย สวยๆน่ารักนะ อ่ะ ให้อยู่ที่ห้าสิบบาทเลย ท่านผู้ชม แบ่งปันเพื่อนๆไปเลี้ยงดูกันเนาะ โตขึ้นนางสวยมากเลยนะท่านผู้ชม ก้านแข็งแรงใบแข็งแรงโชว์สวยเลยกระดูกขาว อ่า สีออกชมพูจ๋าๆเลย ชมพูจนเกือบแดงอ่ะ สีเขาเข้มอ่ะ ถ้าได้แดดไล่แดดนะคะ ท่านผู้ชม ให้ห้าสิบบาทนะคะ รวยล้นฟ้านะคะ รวยล้นฟ้า อันนี้จะเป็นปราสาททอง ปราสาททองนะคะ ปราสาททอง เอาป้านันมาแบ่งปันให้ห้าสิบบาทไปเลย ให้ห้าสิบบาทเลยนะคะ เสียงหลานจอแจเลยค่ะท่านผู้ชม ปราสาททองห้าสิบบาทนะคะ ตู้นี้ ตู้นี้ อ่า เดี๋ยวป้านันหยิบอะไร โอ้ย อันนี้พันท้ายนรสิงห์ท่านผู้ชม ถ้ากด อ่า ถ้ากัดสีมานะ สวยมากท่านผู้ชม พันท้ายนรสิงห์นะคะ อาป้านันมาแบ่งปันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ พันท้ายนรสิงห์นะคะ บอนตัวนี้นะคะ ท่านผู้ชมโตยากมากเลยโตช้า ผ่าชิ้นก็ได้ไม่กี่ชิ้นนะคะ เพราะหัวเขาเล็กมาก หัวสักเท่านิ้วก้อยนี่เองท่านผู้ชม ต้นเบลเลอร์หัวเท่านิ้วก้อย กว่าจะโตให้ป้านันผ่า แล้วเขาไม่ค่อยทิ้งใบท่านผู้ชม จะแดงสวยเลย ไอ้ใบเขา เขาไม่ค่อยทิ้งใบป้านันก็อื้อหือกว่าจะตัดสินใจผ่าได้เสียดายอยู่นั่นแหละ อ่า ต่อมา ต่อมา อันนี้จะเป็นหงดารุณ หงดารุณ อ้าว ถ้าใครอยากได้ไซส์นี้ อ้าว ป้านัน หงดารุณ อ้าว หงดารุณ ป้านันก็เปิดให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทท่านผู้ชม หงดารุณ เดี๋ยวป้านันเลือกกัดสีให้เนาะ แต่ตู้นี้ป้านันจับพอให้ได้รู้ว่ามีชื่อนี้เนาะ ตู้อื่นเขาจะเริ่มกัดสีกันแล้วท่านผู้ชม หงดารุณ อ่า ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชม น้องมีชื่อว่าหงดารุณ อืม กระถางนี้นี่มีใบกลมด่างมาด้วยท่านผู้ชม ชมพูทวีป สองต้นในกระถางเลยท่านผู้ชม สองต้นในกระถางป้านันจะเอาเท่าไหร่ดีล่ะเนี่ย อันนี้มันกลมอะไรเนี่ย กลมอะไร กลมด่างเนี่ย อ่ะ ถ้า เอาใครเอาสองต้นในกระถางนี้ป้านันคิดแบบสุดๆไปเลยให้แปดสิบบาทท่านผู้ชม สองต้นในกระถางให้แปดสิบบาทเลยนะคะ เอาใครไวใครได้นะคะ ท่านผู้ชม ไม่รู้ชื่ออะไรเนี่ย เอาป้านันแบ่งปันให้สองต้นในกระถางแปดสิบบาทนะคะ ท่านผู้ชม อ้าว จะเอาอะไรต้นไหนก็โทรหาได้เลยนะคะ ท่านผู้ชมจ๋าจดชื่อโทรหาป้านันได้เลยนะ เบอร์โทรป้านันศูนย์แปดหนึ่งสองแปดหนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ดห้านะคะ ค่าส่งเหมาเหมาอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ ท่านผู้ชม ค่าส่งเหมาเหมาอยู่ที่ห้าสิบบาท ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นยักษ์ลนพักท่านผู้ชม ยักษ์ลนพักโตเต็มวัยเขาก็สวยมาก แล้วก็จะมีหูใต้ใบนะคะ ยักษ์ลนพักเอาป้านันให้อยู่ที่ไซส์นี้ห้าสิบบาทนะคะ ท่านผู้ชมจ๋า ให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ อ่าต่อมาต่อมา อันนี้จะเป็นหยกกำมะหยี่หยกกำมะหยี่นะคะ ท่านผู้ชมหยกกำมะหยี่ด้านมีป้ายมาด้วยดูสิ จากที่อ่า เขียวเข้มๆนั้นมีป้ายแดงผ่ามาป้านันแบ่งปันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทเลย ท่านผู้ชมหน้านี้ไม่ค่อยมีนะเนี่ยป้านันเพิ่งเห็นนะเนี่ย หยกกำมะหยี่จริงๆแล้วเขาจะเขียวเข้มนะคะ ท่านผู้ชมแต่ต้นเนี้ย นั้นผ่าป้ายแดงมาป้านันให้ห้าสิบบาทนะคะ ให้ห้าสิบบาท อ่าต้นนี้ต้นนี้เขา เขาเรียกว่านางฟ้าชื่อว่านางฟ้าเอาก็ให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ ท่านผู้ชมเนาะมีชื่อว่านางฟ้านะคะ อ่าต้นต่อไปอันนี้จะเป็นมิตรไมตรี มิตรไมตรี เพื่อนๆท่านใดยังไม่มีนะคะ อันนี้ก็สวยแข็งแรงโตขึ้นนี่โอ้โหสวยมากท่านผู้ชม เลี้ยงนอกตู้สวยมากนะป้านันแบ่งปันให้ห้าสิบบาทนะคะ มิตรไมตรีชื่อดีมากเลยท่านผู้ชม อืมป้านันมีแตงโมด้วยนะในตู้นี้นะแตงโมแตงโมนะคะ ไม่รู้ใครถามป้านันป้านันเพิ่งจะได้โตมาแบ่งปันเพื่อนๆนี่แหละ แตงโมต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ท่านผู้ชม แตงโมต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทกำลังกัดสีมาแล้วเด้อถ้าโตขึ้นนางสวยมากเลยนะท่านผู้ชมเต็มฟอร์มนี่สวยมากเลย ให้หนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เหลืองศึกษาศาสตร์ เหลืองศึกษาศาสตร์ อันนี้ก็สวยท่านผู้ชมป้านันแบ่งปันให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ น้องชื่อเหลืองศึกษาศาสตร์นะคะ อ่าต้นต่อมาต้นต่อมานะคะ ท่านผู้ชม อันนี้จะเรียกขุมทองเอาขุมทองต้นนี้ใหญ่มากเลยท่านผู้ชมอ่ะต้นใหญ่อยู่ป้านันให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ ขุมทองต้นนี้ให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาท สวยสะอาดดีจังเลยท่านผู้ชมจ๋า ให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ ต้นนี้ขุนแผน ขุนแผนต้นนี้เอาป้านันแบ่งปันให้อยู่ที่ห้าสิบบาท น้องมีชื่อว่าขุนแผนนะคะ ท่านผู้ชม นี่ขุนแผนแบ่งปันให้ห้าสิบบาทนะคะ แคปได้แคปนะคะ แคปไม่ได้ก็จดชื่อมาเลย อันนี้จะเป็นไม้แยกหน่อป้านันจังหวัดสงขลา จังหวัดสงขลาป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ ท่านผู้ชม อีใบนี้เหมือนมันเหลืองๆเดี๋ยวป้านันเด็ดให้นะจะเดี๋ยวจะให้เหลืออยู่แค่สามใบนะคะ ท่านผู้ชม ถ้าโตเต็มวัยใบใหญ่ใบแดงมากท่านผู้ชม จังหวัดสงขลานะคะ อ่าให้ห้าสิบบาท อันนี้จะเป็นบอนใบไผ่ป้านันท่านผู้ชม อ่าบอนใบไผ่ ป้านันอ่าใครอยากได้นะคะ สีนี้นะคะ จะสี เขาเรียกไงสี โอ้ยบอกไม่ถูก บอกสีไม่ถูก เอาป้านันแบ่งให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ บอนใบไผ่นะคะ ท่านผู้ชม บอนใบไผ่ป้านันแบ่งปันให้หนึ่งร้อยบาท พอเดินทางได้แล้วเนาะ อ่า ให้หนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้ออกสีชมพูหวานๆเลยท่านผู้ชม บอนใบไผ่ อ่าป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ บอนใบไผ่นี่โตช้ามากเลยป้านันกว่าจะได้มาปล่อยแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ อ่า ให้หนึ่งร้อยบาท สีเขียวพวกนี้ยังเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะคะ สีเขียวนี่เขายังนั่นอยู่ รอให้เขากัดสีสวยๆก่อนท่านผู้ชม น้องยังเล็กอยู่ด้วย อันนี้ขนาดเล็กแต่กอมาแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวไว้แบ่งปันกันให้เขาโตกว่านี้สักหน่อยนะคะ สำหรับวันนี้เนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ป้านันก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ท่านผู้ชมจ๋า ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ใครสนใจต้นไหนก็โทรหาป้านันได้เลยนะคะ เบอร์โทรป้านัน เบอร์โทรป้านันก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า นะคะ โทรได้เลย แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ท่านที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็กดติดตามไว้นะคะ เผื่อคลิปนี้ไม่ทัน จะได้ดูคลิปต่อไป จะได้ทันเขานะคะ เพราะว่าป้านันจะพูดวันละตู้นะคะ จะพูดวันละตู้ ต้นไม้ก็จะถ้าใครไม่ทันก็รอต้องรอตู้อื่นนะคะ กดติดตามคลิปไว้ก่อนนะคะ ท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ป้านันก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้านันไว้นะคะ สำหรับวันนี้ป้านันก็ขอสวัสดี ทุกคนขอบคุณลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณจ้าที่มาอุดหนุนนะคะ สวัสดีค่ะ